ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแพ็คพัสดุนะ รอบส่งของวันอังคารนะคะ วันอังคารที่ 7 ธันวาคมนะนี่เลย ออเดอร์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ นี่เราห่อ bubble ให้แล้วนะคะ ที่มันเป็นกล่อง ก็มีของแถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูพัสดุแรกกันเลยนะ พัสดุแรกนะคะจะเป็นของคุณศิรินรัตน์นะคะ จากจังหวัดกรุงเทพ อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็น อันนี้นะคะเป็นหนูแฮมสเตอร์ของ iBoom นะคะ1ชิ้น ส่วนอันนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะเป็นของคุณพรชิตานะคะ จากจังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะได้เป็นอันนี้นะคะเป็นขวดนม iBoom 1ชิ้นนะ ก็อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ มีเป็นสติกเกอร์แล้วก็แผ่นแปะผมนะคะ พัสดุต่อมานะคะจะเป็นของคุณพิชยดานะคะ จากจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งก็จะเป็นอันนี้นะคะเป็นแพนเค้กคุนิมารุนะคะ1ชิ้น ส่วนนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะเป็นของคุณดอกเหมยนะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นปังกลมคุนิมารุนะคะ1ชิ้น แล้วก็มีเป็นอิตาเลียนเบชวานะคะ สีชมพู1ชิ้น อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะเป็นของคุณรัตดาวันนะคะ จากจังหวัดระนอง อันนี้ส่งแบบ EMS นะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นปังแผ่นไอบูมนะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นอัลปาก้านะคะ1ชิ้น หนูแฮมสเตอร์ของไอบูมนะคะ1ชิ้น ก็มีเป็นเบดดอนะคะ อันนี้เป็นน้องอุนจินะคะ1ชิ้น แล้วก็มีเป็น Hello Kitty ผลไม้นะคะ แบบนี้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะเป็นของคุณเบญจวรรณนะคะ จากจังหวัดยโสธร อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ1ชิ้น ทิชชู่นะคะ1ชิ้น แล้วก็มีเป็นปลาวาฬนะคะอันนี้เป็นหน้ายิ้มนะ1ชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็น อันนี้นะคะเป็นสกุชชี่ของไดโซะนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะ มียางมัดผม มีเทป แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็กระดาษโน้ตแล้วก็ถุงซิปล็อกนะคะ พัสดุต่อมานะคะเป็นของคุณทิตาภานะคะ จากจังหวัดนครปฐม อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นโดนัทคุนิมารุนะคะ1ชิ้น มีเป็นกระต่ายนะคะ1ชิ้น วาฟเฟิล1ชิ้นนะคะ ป๊อปคอร์นสีชมพู1ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นเซต20 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นขวดนมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเม็ดมาร์กหน้านะคะ มันไม่ใช่ลูกอมนะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณทิตาลีนะคะ จากจังหวัดเชียงราย อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งชิ้นแรกก็จะเป็นผีนะคะ1ชิ้น เป็นมิสเตอร์ช็อกโก้นะคะ1ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นเซต100 บาทนะคะ 3ชิ้นนี้เลย ก็มีเป็น soft serve ของชวานะคะ ขวดนม ของไอบูม แล้วก็มีเป็นก้อนเมฆนะคะ bun choco chip นะคะ แล้วก็โดนัทป๊อปปูล่า ก็มีเป็น bun สีขาวนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของแถมนะ อันนี้เป็นเทียนหอมนะคะ ก็สติกเกอร์แล้วก็เทปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็แพ็คของเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีออเดอร์ประมาณนี้เลยนะ ใครที่สนใจสินค้าชิ้นไหนก็ยังทักมาสั่งได้นะคะ ของยังมีเหลืออยู่นะ แล้วก็คืออยากจะอวดเทปลายใหม่มาก เพราะว่ามันแบบน่ารักมากๆเลยนะนี่ อันนี้จะเป็นเทปลายใหม่นะคะ จะเป็นลายน้องคานาเฮนะ แบบน่ารักมาก แบบน่ารักมากจริงๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ